โอ้โห กูชอบมากที่คือคอมเมนต์คนดูก็คือ2ภาษาเหมือนกันนะครับวันนี้ จอยเลยครับโอ้โหและแคบกูคนเดียวซะด้วยนะและแคบกูคนเดียวซะด้วยนะแบบกูชอบมากนะคอมเมนต์หยุดถ่ายพิธีกรได้แล้วครับ
<laughs>
รายการกูไอสัตว์รายการกูไอสัตว์ทำไม มี
เออ
ปัญหาเปล่า
บอกเลยตรงนี้น่ารักมากอ่ะน่ารักมากอ่ะ
เฮ้ยอาร์ตเอาหน่อยเว้ยมึงแนะนำตัวกันเด็บ
ฮาชิเมมาชิเต วาตาชิวะอาโตเดส
はじめまして私はオトですเย้ ว้าวพร้อมทำงานแล้วเว้ย สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็คือตอนนี้คอมเมนต์ก็คือมีภาษาญี่ปุ่นมาด้วยน้องเข้าใจใช่ไหมฮะนี่
ใช่
日本語のコメントもあります。
うんうん、サイちゃんかわいい。
サイちゃん。
อ๋อพวกมึงเนี่ย
ให้น้องแนะนำตัวแบบนิดนึงหน่อยไหม
โอเค
สวัสดีค่ะ川北サイカかよろしくお願いします。
โอ้
โอ้ยดีงามดีงาม
ยสดใส โอ้โหมีแต่คำว่าคาวาอี้เต็มไปหมด
วันนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอ้สบายครับ
พี่ล่ามชื่ออะไรฮะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะบูกี้ค่ะ
คุณบุกี้
พี่บุกี้พี่บุกี้
พี่บุกี้นี่เคยไปเรียนที่ญี่ปุ่นมาหรือว่าไงฮะ
เรียนที่ธรรมศาสตร์ค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อแต่เรียนเอกญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
โอเค
ฟิจะเลิฟนะฮะฟิจะเลิฟนะฮะ
<laughs> ผมจะต้องเรียกน้องว่าอะไรดีแบบสั้นๆง่าย
ก็
今日はサイちゃん。
ๆ
เรียก
ไซ
ไซจัง
ไซจังแล้วกัน
จาง
เรียกไซจังก็ได้
แล้วถ้าอย่างคนไทยอย่างอาร์ตเนี้ยเขาต้องเรียกว่าอะไรอาร์ตโตซัง
なんて呼ばれてるんですか、普段。
ตอนนี้ปกติคนเรียกว่าอะไรคะ
เรียกไออาร์ต
เรียกนิ้วตีนนะนิ้วตีนนะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ ตัวคนส่วนใหญ่เรียกไอ
เอาหัวเราะอะไรหัวเราะอะไรอ่ะเขาบอกว่าหน้าผมเหมือนนิ้วโป้งเท้า
เงี้ยครับ
え、あ、
อย่างพี่โอ๊ตก็คือเติมซังได้เลยถูกไหมฮะ
うん。
โอโตซังอา
オットさんに。
โอโตซังอาโตซัง
โตซัง อาโตซังโอโตซัง
アドさん。
โอเคไซจาง
ไซจังไซจัง
บุ้งจาง
บูกี้
บุกิจาง
บุกิจัง
โอเค
บุกิจัง
บุกิจาง
ไฮ นานิกาสกีให้ผมฟังประจำ ใช่ไหม
เห็นบอกว่าไซจางนี่คือมาไทยครั้งที่2แล้วใช่ไหมฮะ
2回目です。
ใช่ค่ะเป็นครั้งที่สองค่ะ
うん。
รอบที่แล้วมาทำอะไรครับ
初めての時は、たくさんの女優さんが、一緒にイベントをするやつで来ました。
ตอนนั้นที่มาครั้งแรกค่ะเป็นอีเวนท์ที่มีนักแสดงสาวมากมายมารวมตัว
うん。
อ๋ออีเวนต์ใหญ่
กันค่ะคุณไซกะก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
ครับ
ที่เขา
แล้วรอบนี้ล่ะฮะรอบนี้
今回は、私個人のファンミーティングのために来ました。
คราวนี้มาจัดแฟนมิทติ้งเดี่ยวของคุณไซกะเองเลยค่ะ
うん。
โอ
โอ้้แล้วจับมาหรือยังฮะ
ย
開催しました。
จัดไปแล้วค่ะ
โอ้ที่ไหนอะไรไงทำไมพวกผมไม่รู้เดี๋ยวผมจะได้ไปกันด้วยนั่นสิ
ใช่ เอาจริงๆนะเนี่ยพี่เสื้อขาวเนี่ยปกติก็จ้างกันอยู่บ่อยๆนะ
ใช่
ตอนนี้ลืมแล้ว
ทำไมอะฮะ ทำไม
เอาแล้วก็เป็นกูพิธีกรเนี่ย
มาน้องออกรายการได้ทำไมมีอีเวนต์ไม่ชวนกันเลย
ทำไมเป็นอย่างเงี้ยฮะเล่าบรรยากาศในงานให้ฟังหน่อยเป็น
บรรยากาศในงานเป็นไง
タイのファンの方たちが本当にハッピーオーラがすごいといか、心の底からなんか笑ってるのがすっごく伝わってきて、私はなんかタイの方たちのなんか虜になっちゃったというか、すっごい私自身が元気にしてもらいました。
ค่ะก็ตอนที่จัด
うん。
fan meeting นะคะก็รู้สึกสัมผัสได้ถึงออร่าของ
ครับ
うん。
ความสุขจากแฟนๆที่แบบเหมือนแผ่ล้นออกมานะคะรู้สึกได้เลยว่าทุกืคนเนี่ยยิ้มให้คุณไซกะเป็นรอยยิ้มที่แบบยิ้มออกมาจากใจแล้วคุณไซกะพอได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนก็รู้สึกเหมือนแบบได้รับพลังใจขึ้นมาเยอะเลยค่ะ
อ ม
โอ้โหเฮ้ยโอ๊ตชุดนี้เป็นไงชุดนี้ตาย
โอ้โหโอ้โห
ชุดนี้ตายนะชุดนี้ผมตายนะโอ้โห
โอ้โห เรียกว่ารู้จริตกัน
ใช่ <laughs> ดีงามมาก
นะฮะ
うん。
กี่คนครับในงานวันนั้น
うん。
その時
ファンの方は200人近かったかな。
ประมาณ200 คน
うん。
โอ้เยอะอยู่นะ
โอ้โหพี่อาร์ตมีแฟนมีตเหมือนกันคนมา20คน
ใช่
アートさんもファンミーティング20人です。
แล้วคนในงานก็คือส่วนใหญ่เป็นไรเดอร์มาส่งของด้วย
大体みんな
เป็นไรเดอร์
ดูจริงใจดีนะ
แล้วอยากรู้ทำไมถึงชอบเมืองไทยทำไมถึงมาเมืองไทยบ่อยๆ
うん、なんか今回すごい本当に感じたのが、まあ、さっきも言ったように、タイの方たちのなんか幸せなこのオーラが、私は本当になんかこう、私自身もハッピーな気持ちに毎回させてもらってるので。
ที่แบบประทับใจในเมืองไทยเพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้เพราะว่ารู้สึกสัมผัสได้ถึงออร่าของความ
ครับ
うん。
สุขของแฟนๆชาวไทยนะคะที่แบบ
อืม
happy มากๆจนความสุขนั้นนะมันแผ่มาถึงคุณไซกะด้วยก็เลยเหมือนติดใจก็เลยรู้สึกอยากรีบกลับมาเมืองไทยอีก
อืม
อ่า
ค่ะแล้วก็มาเมืองไทยครั้งเนี้ยก็ได้กินอาหารไทยเยอะเลยด้วย
นี่มันจะเข้าคำถาม basic เลยไป
ใช่
อืม
เที่ยวไหนมาแล้วบ้าง
กินอืม
ได้กินอาหารไทยอะไรแล้วบ้าง
うん。で、旅行はスケジュールが今回ギュッて詰まってて行けてないんですけど、タイ料理はパッタイとかトムヤムクンとか、
ผัดไทยต้มยำ
うん、
อ๋อ
โอเค
マンゴースティッキライスとか、あとは<laughs> 昨日の、お昼ご飯に食べたローカルフードが本当に美味しかったんですよ。名前ちょっとわかんないけど。
ฟังออก อาทว่า
ที่มาเนี่ยค่ะรอบนี้งานแน่นมากก็เลยไม่ค่อยจะได้ไปเที่ยว
うん。
อ
ไหนเลยนะคะแต่
โอ
ืม้
ว่า อาหารที่ได้กินก็คือกินฉ่ำกินทั้งแบบผัดไทยต้มยำกุ้งข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็เมื่อ
อ่าผัดไทยต้มยำกุ้ง
โอ้
วานนี้มีอาหารอันหนึ่งที่กินเข้าไปแต่ว่าเขาไม่รู้ชื่อเขาบอกว่าเป็นอาหาร
ครับ
local ซึ่งแบบถูกอกถูกใจมากเป็นข้าวแล้วข้างบนเป็นปลาทอดแล้วก็มีน้ำยำมะม่วงเป็นแบบตัวราดขึ้นมา
อ๋อข้าวปลาแกะข้าวปลาแกะ
<laughs>
ก็พูดต้องยาวนี่แปลไม่ครบอ่ะเนี่ยแปลไม่ครบอ่ะเนี่ย
พี่อาร์ตจะคุยเรื่องทำงานหน่อย
ใช่ เรื่อง
หลายคนคนไทยก็จะแบบติด S1 ก็ยังไงนั่นนู่นจริงๆแล้วที่เราเห็นกันที่เราเข้าใจกันอ่ะมันไม่ได้เป็นค่ายนะมันคือแค่ production เดี๋ยวจะให้เขาอธิบายหน่อยดีกว่าว่า
อ๋อเหรอ
S1 は事務所じゃなくてメーカーさんです。
คือ S1 นะคะไม่ใช่เป็นค่ายค่ะแต่
うん。
อือหือ
ว่าเป็นเหมือนบริษัท production นะคะที่ทำเรื่องของการผลิต
อ๋อไปสมัครได้ไหมฮะอย่าง
เอ้ยเออ
ああ、どうかな。
ไม่รู้เหมือนกันนะคะเนี่ย
ติดตามข่าวมันจะมีข่าวช่วงนี้เขาบอกว่านักแสดง AV ชายขาดแคลน
うん。
เรื่องจริงไหมฮะ
อันนี้เรื่องจริงไหมฮะ
事実ですね。
เป็นเรื่องจริงนะคะ
うん。
โอ
โอ้ตายละตายละ
้ เราก็มีโอกาสสิฮะ
でも、うん、一回やってみると、すっごい過酷だと思うんですよ。
แต่ว่าถ้าลองทำแล้วอาจจะรู้สึกแบบทรมานมากเลยก็ได้นะคะ
うん。
ไม่จริงไม่จริง
そんなことないでしょって
ไม่จริง
เขายังไม่ได้อธิบายเลยสัตว์ไม่จริงไม่จริง
อันนี้ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรได้ถามสมมติว่ามีพระเอกมาอย่างเป็นผมเนี่ยสามารถปฏิเสธได้ไหม
うんうん。あ、私にありますよ。
ใช่ มีสิทธิ์ปฏิเสธได้นะคะ
โอ้ ซึ่งไม่ไอ้คำว่ามีสิทธิ์ปฏิเสธอ่ะมึงโดนปฏิเสธไปแล้วนะ ทีนี้ถามง่ายขึ้นดีกว่าอยากรู้สเปค
ตอนนี้
タイプはもう本当に優しくて、思ってくれる人です、すごく。
ชอบเป็นแบบผู้ชายที่ใจดีแล้วก็แบบ
ครับ
take care เป็นห่วงความรู้สึกของคุณไซกะค่ะ
อืม ผมเพิ่งให้อาหารหมาข้างถนนเมื่อเช้าเองฮะใจดีไหมฮะ
เศร้าอะ どうですか優しいですか
ใช่แต่ว่าหมาตัวนั้นนะตอนนี้อยู่บ้านผม กูไม่ยอมหรอก กูไม่ยอมหรอก
絶対俺負けないから
กูไม่ยอมหรอกหน้าตาล่ะครับหน้าตามีไหม
ああ、おっきい人、身長が。
อ๋อชอบคนตัวใหญ่ๆโตๆสูงๆหน่อย
うん。あと体もなんかがっつり。
แล้วก็คนที่แบบ ล่ำๆบึกๆどうですか高い
ล่ำด้วยล่ำ
あと体も結構マッスルしてる
でも確かに体格はすごい。
กูชอบมาก
เขาชมว่าหุ่นดูแบบดูกำยำดี
うん。
เอ้ย
นะคะ
อ้าวแน่นอน
うん。
อืม
นี่ครับนี่เป็นโปรกอล์ฟด้วย
えー、
とてもお上手なんです
えー、
อันนี้ทึ่งหรือไม่เชื่ออันนี้ทึ่งหรือไม่เชื่อ
それかびっくりしたเชื่ออยู่ค่ะ
信じてる。
เดี๋ยวต้องรีบจัดรายการต้องรีบกลับบ้านละ
ทำไมอ่ะ
เมียตามไปเก็บผ้าบอกฝนตก
แสดงว่าเมียดูอยู่
ดูอยู่
ภรรยาเขาดูอยู่แล้วภรรยาเขา
今奥さんが番組見ていて、早く帰りなさいって
うん。おー。
ใช่
言ってきました。
แล้วบอกด้วยแฟนเขาด่าว่าเมื่อกี้ที่ลุกขึ้นยืนถามว่ายืนหาพ่อมึงเหรอเมื่อกี้
ฝากบอกเขาหน่อยว่าตอนนี้ผมเศร้าอยู่เมื่อเช้า
うん。
เมียตกเหว
たんですよ。
影から。
影から。
うん。
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
うん。
死んでしまいました。
ใช่แล้วมันเป็นคนตัด มันเป็นคนตัดสายเบรกมันเป็นคนตัดสายเบรก
怖い。
น่ากลัวเวอร์
พูดเลยนะ
น่ากลัว
เมื่อกี้เหมือนเขาน้องก็ด่าว่าควาย
โอเค
แต่อีกหนึ่งความสามารถอาจจะไม่รู้น้องร้องเพลงชอบร้องเพลงมากตอนนี้ก็เลยเป็นศิลปินด้วย
โอ้
はい、そうですね。今年の2月にデビュー曲をリリースしました。
ใช่ค่ะเพิ่งเดบิวต์เป็นศิลปินไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ค่ะ
うん。
ชอบร้องเพลงมาก่อนแล้วหรือเคยเรียนร้องเพลงไหมแล้วทำไมอยู่ดีอยากมาเป็น
昔はちっちゃい頃とか学生の頃は全然歌うの好きじゃなかったんですよね。
ตอนเด็กๆก็ไม่ชอบร้องเพลงเลยนะคะ
うん。
แต่มี skill อย่างนี้เหรอ
そう。<laughs> なんか18歳、19歳ぐらいの時にお母さんと一緒にカラオケに行った時に、すごい上手だよって褒めてもらったことで、そうなのと思って。 <chuckles> うん。
ก็ตอนเด็กๆอะไม่ชอบเลยแต่ว่าพอ
ครับ
อืม
ตอนช่วงอายุประมาณสัก18-19ค่ะได้มีโอกาสไปคาราโอเกะกับคุณแม่แล้วพอร้องเพลงแล้วคุณแม่ก็ชมว่าอุ๊ยไซกะร้องเพลงเพราะมากลูกอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็เลยเริ่ม
อือหือ อืม อ๋อ
อืม
มีความรู้สึกชอบในเรื่องของการร้องเพลงขึ้นมาค่ะ
อืมรู้เขารู้ไหมครับว่าพี่อาร์ตก็เป็นศิลปินเหมือนกัน
アートさんもアーティストなんですよ。
え
ご存知ですか？
Yes.
เฮ้ย
さっき
ยิ้มภูมิใจด้วยเหี้ยยิ้มภูมิใจโอ้โห
プロゴルファーって言ってたね。
น้องเขาบอกว่าไหนเมื่อกี้บอกว่าเป็นโปรกอล์ฟไงคะ
อ่ะความสามารถหลายอย่าง
หลายอาชีพฮะหลายอาชีพ
でもオットさん歌が上手って聞いて動画も見ました。
แต่ว่าได้ยินนะคะว่าพี่โอ๊ตเนี่ยร้องเพลงเก่งแล้วก็ได้ดู MV ได้ดูแบบ YouTube มาแล้วด้วยนะ
ให้พี่โอสอนไหมพี่โอสอน
ขอบคุณมาก
ありがと
<laughs>
ให้พี่โอสอน
うございます
あ、お願いします。
สอนหน่อยค่ะ
เออจะเริ่มสอนตรงไหนดีฮะเริ่มสอนตรงไหนดีฮะ
どこから教えましょうか
ฮัลโหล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 โดเรมีโดเรมี แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพอน้องเป็นศิลปินพอเดบิวต์แล้วเขามี AKA
นี่
はい、そうです。アーティスト名が Moena って言います。
ใช่ค่ะชื่อในฐานะของการเป็นศิลปินจะชื่อว่า
うん。
Moena ค่ะ
โมเอนะ
โมเอนะ
มีคำแปลไหมครับอะไรยังไง
เออเออ
Moena が、実は私の本名なんですよね。
ความจริง
そう。
Moena เป็นชื่อจริงของคุณไซกะค่ะ
อ๋
อ๋อ
うん。
อ
でもこの名前で演技をする女優業とかも一緒にやっていこうと思って、アドバイスとしてやっぱり本名でいろんな方から名前を呼ばれると演技としても本来の自分の感情が乗っかるよっていうふうに言われて。
ชื่อ Moena ค่ะก็เป็นชื่อจริงที่เธอเลือกมาใช้ไม่ใช่ในฐานะศิลปินอย่างเดียว
うん。
ครับอืม
นะคะแต่ว่าหลังจากนี้เวลาทำงานในฐานะที่การเป็นนักแสดงเนี่ยค่ะเธอก็จะใช้ชื่อ
うん。
Moena ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเธอได้ฟังมานะคะมีคนเล่าให้ฟังว่าถ้าสมมติว่าเวลาเราทำงานในวงการบันเทิงเราเป็นนักแสดงเนี่ยแล้วรอบๆเนี่ยเรียกเราด้วยชื่อจริง
うん。
อือหือ
เวลาที่เราเหมือนแบบมีการแสดงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เหมือนบิวอารมณ์ขึ้นมาได้ง่ายเข้าถึงบทบาทได้มากขึ้นค่ะซึ่งวิธีการเขียนเนี่ยอาจจะเป็นตัวอักษรคันจิคนละตัวกับชื่อจริงค่ะแต่ว่าก็ใช้
อื ม อืม ครับ
อืม
เป็นชื่อที่ออกเสียงว่า Moena
อ๋อ
อันนี้พูดยาวกว่าแปลเกินหรือเปล่าฮะเนี่ยแปลเกินหรือเปล่าฮะเนี่ย
ไม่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 มันลึกซึ้งมันลึกซึ้ง
ไม่ไม่
ที่เราสามารถด่าได้นะครับทีนี้อยากให้พูดถึงเพลงหน่อยครับเพลงที่ปล่อยมาล่าสุด
เสริมเพื่อความเข้าใจ
と一緒にっていう曲です。
โอ้
うん。
ออกเสียงตามนะคะ
ครับ
ずっと一緒に
ซึโตอิชุนิ
ซึโตอิชินิ
うん。
ค่ะเป็นเพลงที่แปลว่าอยู่ด้วยกันตลอดไป
オッケー。
โอ้
โอ
ดีจัง้เลย
แล้วเขาเขียนเองไหมครับ
うん、2番の歌詞を私も作詞しました。うん。
ได้ร่วมเขียนเนื้อเพลงด้วยในส่วนของท่อนที่ 2ค่ะ
うん。
อ๋อเก่งมาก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 
うん。これはラブソングです。
เป็นเพลงรักนะคะ Love Song ค่ะ
うん。
โอ
อื้
うん。
มโอ้นี่
うん。
MV โอ้
そう。
ว้าว
これはご自身
อ่า
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
そうです、そうです。
ใช่ค่ะช่องนี้นะคะ
นี่ไงก็คือมี Official Music Video อยู่ด้านล่างนี่
このチャン ネル。ちょっと今全然上がってないんですけど。
แต่ว่าไม่ค่อยได้อัพอะไรเท่าไหร่ขอโทษด้วยนะคะ
อือหือ
ก็ขยันหน่อยสิ
もっと頑張ってくださいよ
いや、本当にそうなんですよ。頑張んないといけない。
ก็จริงอย่างที่พี่อาร์ตพูดนะคะเดี๋ยวหนูต้องพยายามขึ้นกว่านี้แล้วค่ะ
うん。
เดี๋ยวต้องให้ตามลงบ่อย
アドさん手伝ってください。
เออ
เขาบอกว่าให้พี่อาร์ตมาช่วยหน่อย
ส่วนมึงก็ไม่ต้องขยันเยอะ
ๆฮะ
พี่อาร์ตมาช่วยหน่อย
อ่ะ เอางี้นะฮะถ้าจะเรียกช่วยไม่ต้องเรียกฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็ยังช่วยอยู่เลยฝั่งนี้ก็ยังช่วยอยู่เลย
อาร์ตสั่ง手伝えないで
ที่นี่มีค่ายชื่อว่าโคตรคูลมิวสิกสนไหม
ไทยではโคตรคูลมิวสิก
うん。へえ、でも私タイで歌ってみたいんですよね。
โอ้ยแต่ก็อยากลองร้องเพลงที่ไทยดูเหมือนกันนะคะเนี่ย
อ่า
あ
เดี๋ยวผมเป็นโปรดิวเซอร์ให้
ー <laughs> なんかちょっと変な曲になりそう。
อุ๊ยสงสัยต้องเป็นเพลงแปลกๆออกมาเป็นเพลงแปลกๆออกมาแน่เลย
ฉากวันเกิดที่ตัวละครกำลังกินเค้ก
นี่
และฉากที่เธอใช้ผ้าขนหนูเช็ดผมที่เปียกปอนอย่างเผลอนอกจากนี้มีฉากที่นักแสดงชายดุเธอ
あとその俳優さんに怒られたシーンもある。
ใครมาดุเธอ
あ、
อุ๊ย
たのって。
โอ้ปกป้อง
今守ろう。
あ、守ろうとしてくれる。
อยากจะปกป้องหนูเหรอคะ
あ
นี่
อยากให้น้องร้องให้ฟังสักนิดนึงจะพอ
あ、
อุ๊ย
ไปได้ไหมฮะสามารถปะ
いいですよ。
ได้ไหมฮะได้ใช่ไหมเอ้ย
น้องบอกว่าน้องร้องได้นะคะ
เอ้ยโอเคครับโอเคโอเค
อ้าวโอเค โตโตโต
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง โอ้ย
与えられた時の中でずっとずっと一緒に。
เฮ้ย
น้องดิวคุณ
とても素敵です。
เฮ้ยร้องดีมากไม่ถ้าหูไม่มีเพี้ยนเลย
ใช่
ว้าว
เยี่ยมมากเพราะมากครับอันนี้คือร้องให้ผมนะฮะอันนี้คือร้องให้ผมนะฮะ
うん。
僕のために歌ってくれたんですよね。
みんなのために。
ให้ทุกๆคนให้ทุกๆคนค่ะ ได้รับคอมเมนต์ชมเยอะ
เฮดโทนเพราะมากเลยครับดีมาก
あ、
褒めてくれて
นี่ไงอาจารย์มาแล้ว
さすが先生。
เขาบอกว่าอุ้ยสมแล้วค่ะที่เป็นเซนเซ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ありがとうございます。
อ่ะโอเคไปฟังเพลงของน้องกันอ่ะเอาข่าววันนี้สดๆร้อนๆเลยคุณทักษิณจำคุก1 ปีนะฮะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองนะครับมีคำสั่งให้นายทักษิณชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ได้รับการบังคับโทษจำคุก1 ปีเนื่องจากการเข้าไปรักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายฮะเจ้าหน้าที่จากกรมราชทัณฑ์คุมตัวเข้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ครับ เรียบร้อยแล้ว
ส่วนเรื่องการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ของนายอนุทินนะฮะณัฐจารีอนันตศิลป์นะครับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าการตรวจสอบคุณสมบัติผู้ที่มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยยังไม่สำเร็จ
ครับ ครับ
แต่คืบหน้าโอเค
ครับผมบ้านเมืองนะก็รอว่าดูว่าเขาจะทำตามสัญญาไหม4 เดือนเนี่ยยุบสภาเดี๋ยวรอดูก็ทำไม่ทำตามสัญญาก็เดี๋ยวก็ว่ากันเอาอย่าแคบอย่าไปแค่ใช่อย่าแช่กูดิ
ตอนอ่าน แคบน้องสิเวลากูอ่านข่าวเนี่ยแคบ น้องฟังไม่ออกหรอกทีหลังอ่านข่าวนี้มึงแคบล่ามก็ได้ไม่ต้องแคบกูหรอก
แขกสดใสมากครับแต่ข่าวมืดมนสุดๆฮะแต่ข่าวมืดมนสุดๆฮะ
今日のゲストがとても爽やかなんですけど、暗いニュースやめて。
うん。
ข้างหัวนายกแม่ครับจะดูน้องฮะจะดูน้องฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไมซังという方からなんですけど、今海外にいます。
สวัสดีค่ะ
おー。
อ๋อแนะนำตัวก่อนเลยลูก
ชื่อไม้นะคะปกติอยู่เยอรมันแต่ว่ามา
น้องมา
holiday อยู่โครเอเชียค่ะ
โอ้โห
โอ้โ
ทำไมชีวิตดีจัง
ไมซัง 普段どうい
ห
นี่คือไปพักผ่อนกับครอบครัวเหรอคะน้องไมค์
ค่ะเอาไม่ค่ะมาเที่ยวคนเดียวแล้วก็จริงๆไปไทยมาเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนน่าเสียดายที่ว่าไม่ทัน fan meet ค่ะต้องกลับเยอรมันก่อนเพราะว่าเปิดเทอม
เล่าให้ฟังหน่อยน้องมายว่าหนูไปทำอยู่ที่นู่นไปทำอะไร
เรียนด้วยทำงานด้วยค่ะ
โหเก่งจัง
โอ้เก่งมากเก่งมาก
อ๋อขอบคุณค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ไม่บอกเลยมั้ยโอ้ไม่บอกเลยมั้ย
เฮ้ยเอา
เอาไม่แซงพวกพี่หรอกนะ
ได้ว่าได
28 ค่ะ
้
年齢を言いたくない。
ああ。
28
28ค่ะ
28แต่หน้าหนูเด็กมากเลยนะ
お
แล้วหนูบอกหน่อยว่าทำไมอยู่ดีไป
ชอบ
ไปชอบไปโดนตกตอนไหนคะ
ไซจัง
ก็คือชอบไซกะมานานแล้วค่ะประมาณปีกว่าแล้ว
อ่า
ก็คือจะบอกว่าไซกะเป็น
หนูบอกทีมงานอย่าซูมได้ไหมลูกหนูบอกทีมงานอย่าซูมได้ไหมลูก
ไม่ใช่กล้องโอ้ย iPad มันซูม
มันอัตโนมัติ
น้องเขากำลังซึ้งไอ้ห่าเอ้ย
ก็คือหนูมาทำงานมาเรียนที่เยอรมันแล้วก็บางครั้งก็ท้อบางครั้งก็เหนื่อย
ครับ อุ้ย
うん。
ก็
お仕事もしてるんですけど、落ち込んでる時があったりとかも
ก็มีไซกะนี่แหละค่ะเป็น บางครั้งเหนื่อยท้อก็จะดู
กำลังใจเนาะ
その時支えになるのは
ไซกะ
โอ้
ติดตามตลอดค่ะ
さんをいつも見てます。
โอ้ย
いつもフォローして
เสียใจมากที่ไม่ได้ไปแฟนมีต
โอ
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรครั้งหน้า
้ย
ああ、そうか。
ครั้งหน้าครั้งหน้านะ
今私がすぐに会いに行ってあげたい。
คุณไซกะบอกว่าตอนนี้อยากรีบไปหาคุณไมค์เลยค่ะ
น้องเขารู้ใช่ไหมว่าสตุการ์ดไม่ใช่บางนานะฮะไม่ใช่บางนานะฮะ
全然近くないです。福岡っていうところは。
でもなんか、ね、こんなに思ってくれて本当に嬉しいし、ありがとう。
แล้วถ้า
คุณไซกะยินดีมากเลยนะคะ
うん。
ที่แบบว่าคุณไมค์มีความรู้สึกดีๆขนาดนี้ให้กับคุณไซกะนะคะ
うん。
ดีใจมากๆเลยค่ะ
แล้วถ้าผมร้องไห้คุณไซกะจะมานั่งตรงนี้แทนคุณ
うん。
アートさんが泣いたら、サイカさんは私の代わりのところに座ってくれますか？
うん、しょうがないね。
ก็ช่วยไม่ได้นะก็ช่วยไม่ได้นะ
เดี๋ยววันนี้มีโอกาสคุยกับน้องแล้วไหนลอง
見に帰ってくるいつなの？
อยากจะถามอะไรลุยได้เลยเต็มที่ค่ะ
อันนี้คุณไซกะแอบถามคุณไมค์ก่อนว่า
ได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะ
คุณไมค์จะกลับมาเมืองไทยอีกทีเมื่อไหร่คะ
ก็คืออยากจะ น่าจะเป็น ปีหน้าค่ะแต่ว่ายังไม่มี plan เลยค่ะ
すぐに教えてください。その時にタイに行きます。
แต่
เขาบอกว่าถ้าคุณไมค์จะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ให้รีบบอกคุณไซกะนะคะ
うん。
เดี๋ยวคุณไซกะจะมาเมืองไทยตอนนั้นเลย
อุ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
<laughs>
อุ้ยน้องไม้แล้วจะให้บอกไปที่ไหนยังไงดีล่ะฮะถ้าเกิด
กูชอบกูชอบ เออ
あ、
さんに連絡しましょう。
マネージャーさんのアカウントに連絡してください。
อยากให้คุณไมค์ติดต่อไปที่
X。
Account X นะคะของ Manager ค่ะ
โอ้ my god
โอ้คุณไม้เนี่ยสุดยอดเลยแล้ววันที่6ตุลาผมเดินทางไปญี่ปุ่นผมติดต่อไปที่
<laughs>
X ตรงนั้นได้ไหมผมติดต่อไปที่ X ตรงนั้นได้ไหม
ถ้ามีโอกาสได้ไปญี่ปุ่น
7月6 日にアートさんは日本に行く予定があるんですけど、マネージャーさんのアカウントにご連絡してもいいですか？
จะติดต่อนะคะ
เหี้ยปวด
いいですよ。
ติดต่อมาได้นะคะ
หัววะ
ก็ไม่มีใครตอบเชื่อกูดิ
<laughs>
<laughs> เราดูวาร์ปน้องไม้หน่อยไหมนี
นี่แล้วก็อ้าว
่ ล็อกไปด้วย private
private ซะด้วยโอเค
鍵かかってます。
あ、鍵かかった。そうか。
อันนี้ร้านอาหารเขาเหรอโอ้นี่ร้านอาหารเขา
เอ้า ที่ไทยเหรอคะ
ใช่ค่ะที่เยอรมันค่ะที่สตุตการ์ด
ไมさんのドイツ
うん。へ
ถ้าไซกะไปก็คือฟรีทุกอย่างเลยนะคะ
え、あ、料理する人
แล้วถ้าโอ๊ตอาร์ตไปอะลูก
すべての料理無料。
พี่เดี๋ยวหนูให้ส่วนลดพิเศษพี่
働いてるレストラン。働いてるレストラン。
เดี๋ยวหนูให้ส่วนลดพิเศษ
でも、オートさんとアートさんがいたら、まあ、ちょっとでき
มึงวางสายไม้ดิ
ああ、
กูไม่อยากคุยละนี่ไซกะไปขับรถไปรับให้กินฟรี
ค่ะฟรีเหมือน
ใช่
กูสองคนไปให้แค่ส่วนลด
กัน
เออ
กูจะรั่ว
ไวฟรีก็ได้ค่ะไวฟรี
じゃあ、オートさんとアートさんに
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูซื้อ
うん。
ワイン無料で
ท็อปตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ああ。
プレゼントします。
โอเคอ่ะสุดท้าย
旅人も来てるし、友達も来てるんで。
มีอะไรจะคุยกับน้องไซกะ
ก็
うん。
อยากจะฝากไซกะนะคะไม่ว่าจะเป็นไซกะหรือว่าจะเป็น Moena
うん。
หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีไมค์คนนี้คอย support เสมอค่ะจะเป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะคะ
อืม
ค่ะ
ありがとう。私もずっと応援してるよ。今度会おうね、絶対。
คุณไซกะก็บอกว่าขอบคุณมากๆนะคะคุณไซกะก็จะคอยเป็นกำลังใจให้คุณไมค์ตลอดไปเหมือนกันค่ะแล้วก็ถ้าอนาคตมีโอกาสหวังว่าจะได้เจอกันนะคะ
うん。<laughs>
ค่ะ
สุดยอด
น่ารักมาก
ขอบคุณนะคะ
うん。
อ่ะโอเค
น่ารักมากน่ารักมาก
ありがとう。
ขอบคุณนะครับน้องไมค์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับน้องไมค์
ขอบคุณนะคะขอบคุณรายการมากๆค่ะ
บ๊ายบายครับ
ครับ
อุ๊ยสวัสดีครับ
うん。
สวัสดีครับน้องเบส
เบส อายุเท่าไหร่คะน้องเบส
うん。
ปีนี้22ค่ะ
22
22
เอ๊ะครับ
แล้วไปเที่ยวโครเอเชียกี่วันแล้วครับเนี่ย
ไม่สายเมื่อกี้ไม่สายเมื่อกี้
อ๋อโทษครับ
が来てくれてました。
โอเค
คุณไซกะจำได้นะคะว่าคุณเบสไป
ฮะ
fan meeting มาใช่ไหมคะ
อุ๊ย
覚えてます。
จำได้นะคะ
恥ずかしいです。
โอ้พูดญี่ปุ่นได้
อ๋อ พูดญี่ปุ่นได้ด้วยหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวในงานเลยเหรอคะ
うん。
ไม่ค่ะก็มีพี่ๆผู้หญิงอีกสองสามคนนะคะเท่าที่เห็น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเบสเบสแป๊บนึงนะ
の中であなたは戦
เบสเบสแป๊บนึงเบสแป๊บนึงไอ้โห
って聞いたら
มึงทำกูเสียหน้านะเนี่ยมึงโยน fake news ให้กูเนี่ยกูเสียหน้านะเนี่ย
เออ
digital footprint กูอะ
嘘の情報を。
แล้วเสียไปถึงญี่ปุ่นเนี่ย
หนูเป็นผู้หญิงคนเดียวในงานเลยเหรอคะหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวในงานเลยเหรอคะ
อันนี้น้องเบสยังเรียนอยู่ไหมคะหรือว่าทำงานแล้ว
เออ
ตอนนี้ทำงานอยู่ค่ะเป็นแบบบริษัทจีนค่ะอะไรแอร์
อ๋ออะไรแอร์แล้ว
อะไรแอ ร์ วันนี้
クーラー
น้องเบส
うん。
แบบว่าไปโดนน้องไซกะตกตอนไหนครับเนี่ย
เออ
อืมจริงๆก็เพิ่งตามได้แค่ไม่กี่ปีค่ะก็ชอบจากผลงานแสดงค่ะเป็นหลักจริงๆแล้วปกติหนูชอบดูคนสวยอยู่แล้วค่ะ
อืม
前から好きで、
แฟนคลับเขาน่ารักทุกคนเลยเนาะ
ใช่
その
ชอบจากการแสดงก่อนแล้วก็เลยตามดู IG ดูไลฟ์สไตล์เขาด้วยถูกไหม เอ้กูจ้วกูถามอะไรผิดปะเอ้กูจ้วกูถามอะไรผิดปะ กูพูดอะไรผิดปะวะ
ใช่ไหมคะพี่โอถามได้ยินไหมฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหม
ใช่ไหมฮะ
ได้ยินค่ะได้ยินใช่ค่ะใช่
อ๋อโอเคฮะโอเคตาหนูแป๋วมากลูกเอ้ย
อ่าโอเคโอเค ใช่ใช่
聞こえない。
อ่าโอเค
อ่ะ
วันนี้มีคำถามมาถามไซกะ
เชิญเลยฮะหนูจะถามเป็นภาษาญี่ปุ่นก็ได้พูดภาษาญี่ปุ่นได้นี่
เออ
ได้เลยค่ะ
คุยตรงเลย
ドラえもんの
โดกุ
ものは
おう。
作って一つな、うん、さいちゃんは何が好きですか？
うん。うん。ああ、ドラえもん、どこでもドアが好きだよ。うん。
ชอบโดโกเดโมดอค่ะประตูทุกหนแห่ง
อืม ถ้าอยากสร้างขึ้นมาได้ของหนึ่งชิ้นนะคะของวิเศษหนึ่งชิ้นถ้าส้ร้างขึ้นมาเองได้
โอ
うんうんうん。
อยากได้อะไรคะ
โอ้
อ๋อสร้างของวิเศษ
もし
うん。
เลยเหรอ
いろんな国の人とすぐに話せる能力が身につく。
อืม
ก็อยากได้ของวิเศษ
うん。
อ่า
ที่ทำให้คุณไซกะสามารถพูดคุยกับคนหลายๆประเทศได้ค่ะ
โอ
วุ้นแปลภาษาแล้วอยากรู้ว่าที่บอกว่าอยากได้
้
อา
ประตูเนี่ยอยากรู้ว่าถ้าเปิดประตูไปได้เขาอยากจะไปที่ไหนครับ
ええ、どこまで、でも、その、今こうやって通話してるじゃないですか。そこにパッて行ってあげたいです。
อย่างตอนนี้ก็คุยกับคุณเบสอยู่ผ่านจอใช่ไหมคะรู้สึกว่าถ้าเรามีประตูวิเศษอะเราจะเปิดไปหาคุณเบสเลย
<laughs> うん。
โอ้โห
<laughs>
แล้วถ้าสมมติว่าตอนที่เปิดออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเจอโอ๊ตอาร์ตยืนอยู่เนี่ยจะเดินเข้าไปหรือปิดประตูฮะ
うん。
でもどこでもドアを
<laughs>
อ่า
開いた瞬間にその先にオートさんとアートさんが立っていたら踏み踏んでいきますか
うん。うん。うん。すぐに閉め
ก็เดี๋ยวปิดเลยค่ะก็เดี๋ยวปิดเลยค่ะ
ทีนี้ไอ้ถามอยากรู้ต่อไปว่าจังหวะปิดแล้วล็อกด้วยไหมฮะ
鍵をドアを閉めましたら鍵も閉めます
うん。閉めときます。
ก็เดี๋ยวล็อกด้วยเลยก็เดี๋ยวล็อกด้วยเลย国の方が多いですよね。
うん、嬉しいですね。
น้องเบสล่ะหนูอยากได้ของพิเศษอะไรจากโดเรมอน
อุ๊ย
何
อยากได้วุ้นแปลภาษามั้งคะจะได้คุยกับไซกะรู้เรื่องค่ะ
อ้าว
ไม่เอาคอปเตอร์ไม้ไผ่ลูกจะได้บินไปไหนมาไหนไม่ต้องจ่ายเงินให้ ANA ลูก
เออก็ดีนะคะ
คือเอางี้นะกูดูการ์ตูนนะ
อ่า
มึงเข้าใจความแรงของคอปเตอร์ไม้ไผ่ปะ
ทำไมอ่ะ
มันช้ามากนะ กว่ามึงจะถึงญี่ปุ่นน่ะ ตามึงแห้ง
さんは
ตามึงแห้ง
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราดูวาร์ปกันหน่อย
เขาโอ
おお、
้หนูแต่งคอสเพลย์ด้วย
コスプレが好きなの？
อ้าวคุณเบสชอบคอสเพลย์เหรอคะคุณไซกะถาม
อืม はいそうです
ああ、そうなんだ。
ไซกะซังはコスプレで
うん。
うん
อ่ะสุดท้ายแล้วน้องเบสครับคุยกับน้องไซกาหน่อยมีอะไรจะพูดครับ
อ่า
ก็
ก็
อยากให้เขามาไทยอีกแบบว่าทำผลงานออกมาเยอะๆหนูก็รอติดตามผลงานเขาเรื่อยๆนะคะรอ
ได้
support เท่าที่จะทำได้ค่ะแล้วก็แฟนๆไทยชอบผลงานเขาเยอะมากเลยค่ะอยากให้
อืม
อืม
เขามาไทยอีกบ่อยๆค่ะ
อืม
ありがとう。なんかなかなか女の子に見つけてもらえることって嬉しい。また絶対会おうね。ありがとう。
คุณไซกะบอกว่าคือที่ญี่ปุ่นนะคะไม่ค่อยมีโอกาสเลยที่คุณไซกะเนี่ยจะถูกค้นพบโดยแบบแฟนๆที่เป็นผู้หญิงนะคะ
うん。うん。
อืม
พอได้มีโอกาสคุยกับแฟนๆผู้หญิงแล้วก็ได้รับข้อความดีๆจากคุณเบสอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะหวังว่าจะได้เจอกับคุณเบสใหม่นะคะ
อืม
มีกำลังใจเนาะ
見た時もすごい可愛いって言いました。
ตอนที่เห็นคุณเบสที่งาน
<laughs>
fan meeting คุณไซกะก็พูดออกมาเลยว่าอุ๊ยน่ารักจัง
อ๋อได้คุยกันแล้ว
มีติ้งครั้งหน้าเจอผมแน่นอน
次のファンミーティング絶対僕が行きますか
うん。うん。
พี่โอ๊ตไปด้วยนะคะพี่โอ๊ตพี่อาร์ตไปด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่เป็นสปอนเซอร์เลยดีกว่า
โอ้โห
その時オートさん
อ่ะกูไม่ไปละอ่ะกูไม่ไปละ
じゃあもう僕行かない。
เฮ้ย
สวัสดีครับ
アームさん。
โอ้ยเหี้ย
ผม
กูจะรู้อ่ะไอโอไม่เอาใครมาเนี่ยแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อย
สองคนแรกมาอย่างเหนือหนึ่งคนที่เหลือเอากูมาทำไมเอากูมาทำไม
ครับ
あ、ご紹介。
ผมดูคอนเทนต์พี่ใน TikTok อยู่นะพี่อาร์ม
最初の二人めっちゃ美人。
โอเค
อย่างแรกอาร์มแนะนำตัวให้พี่น้องโคตรคูลหน่อย
ครับผมอาร์มนะครับผมรีวิวใน TikTok นะครับหรือว่าบางคนเขาก็เรียกว่าก็อตอาร์มก็รีวิวตั้งแต่วัดวาคาราโอเกะยันอาบอบนวดหรือว่า
ครับ อืม อืม
ต่างๆเลยครับพี่
อ่า
アームさんが
อาจารย์อาร์ม
ครับ
อาจารย์อาร์มติดตามผลงานน้องบ้างไหม
ครับผม ติดตามอยู่ครับผมก็อย่ามีเวลาก็ติดตามครับพี่ช่วงกลางคืนบ้างตอนเช้าบ้างหรือว่าวันไหนว่างๆก็อยากติดตามผลงานนะครับ
อืม <laughs> ตอบดีๆตอบดีๆอาร์มตอบดีๆ
เราได้ฟังผลงานเพลง
うん。うん。
ของไซจังบ้างยัง
ฟังแล้วครับผมก็ร้องเพราะมากครับผมผมว่าถ้ามาเอาดีทางด้านนี้ผมว่ารุ่งกว่าการแสดงแน่นอนนะผมว่า
นี่
เห็นบอกว่ามีคำถามจะถามน้องไซกะ
อืม
ใช่ครับผม
ครับ
ถ้าน้องไซกะจะกลับญี่ปุ่นแล้วเลือกเอาของหนึ่งอย่างจากประเทศไทยกลับได้เนี่ย
เออ
จะเลือกอะไรครับ
เออ
うーん。
ในช้อยน่มีโอ๊ตอาร์ตไหมฮะอยากรู้
その選択の中にオートアートって
あ、
ไหม
入ってますか？
No, no, no.
No
うん、なんだろうな。パッタイ。
เอาผัดไทยกลับได้ไหมคะ
ผัดไทยอ๋อชอบกินผัด
เอาผัดไทย
ああ。
ไทย
<coughs> ชอบผัดไทยเหรอ
แล้วถ้าอยากจะเอาของจาก
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นมาฝากแฟนๆชาวไทยล่ะให้เลือกหนึ่งอย่าง
私が最近オリジナルで作った浴衣をプレゼントしたい。
ก็อยากจะเอายูกาตะนะคะที่คุณไซกะเป็นคนทำขึ้นมาเองมา
うん。
โอ
เป็นของขวัญให้ค่ะ
うん。
ชุดใช่ไหมครับ
้
ชุดยูกาตะ
ชุดตุ๊กตา
อ่าอามเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยไหม
เยี่ยมเลย
ยังไม่เคยไปเลยครับพี่ถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ยผมก็อยากจะถามคุณไซกะว่าแบบควรไปเที่ยวที่ไหนดีหรือว่าต้องไปลองทำอะไรดีที่ญี่ปุ่นเงี้ยฮะ
เออ
อืม
私のおすすめは京都とか、あとは神奈川県の箱根っていう場所があって、温泉がのんびりゆっくり過ごすにはすごくおすすめ。私もすごい好きな場所。
คุณไซกะแนะนำนะคะว่าถ้าคุณอามีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นนะคะอยากจะแนะนำให้ไปเกียวโตนะคะที่เป็นเมืองเก่าค่ะแล้ว
อืม
ครับ
ก็อีกที่หนึ่งนะคะจะเป็นเมืองฮาโกเนะนะคะจะอยู่ที่
うん。
อืม
จังหวัดคานากาวะค่ะ
うん。
หาโอกาสไปนะอาจารย์อาร์ม
ใช่ดี
ถ้าผมไปแล้วก็ผมจะไปทำคลิปว่าตามรอยไซกะมารีวิวที่นี่เลยครับ
เออ
อ่า
เอางี้มึงไปรีวิวที่นู่นให้พวกกูดูหน่อย
เออได้ป่ะ
<laughs> ได้ครับพี่ได้เลยจัดไป
<laughs>
もし
ครับพี่
うん。
日本に行く機会があれば、サイカさんの今のおすすめをレビューして
うんうん。うん。ああ、ぜひ見ます。そしたら絶対。
ได้ค่ะอย่าลืมลง TikTok นะคะเดี๋ยวคุณไซกะไปดู
うん。
โอเค
อ่
うん。
โอเ
ขอบคุณ
า
ค
ครับ
今どこに紫色の。
แล้วตอนนี้อยู่ไหนอะคะทำไมไฟบ้านม่วงๆเหรอไฟบ้านม่วงๆเหรอ
<laughs> feel มึงเหมือนอยู่คาราโอเกะพัฒนาการไอ้สัตว์
ใช่อ่ะเราดูวาร์ปพี่อาร์มหน่อย
นี่คนติดตาม500,000
อามาสวย
ああ、すごい。
ออสอาร์ม 65
คุณไซกะชมว่าสุดยอดเลย
へ
คนกดไลค์เขา
นะคะ
え。
20 ล้านครั้งอะฮะ
happy มากครับพี่คืนนี้น่าจะนอนไม่หลับ
นี่ เนี่
今日は
ย
うん。
サイカさんとお話ができて幸せねって
うん。ああ、寝なくて大丈夫だよ。
เขาบอกว่า
私の作品見てね。
ไม่ต้องนอนก็ได้ก็ดูงานฉันละกันนะไม่ต้องนอนก็ได้ก็ดูงานฉันละกันนะ
โอ้ย ไอ้อากูชอบท่ามึงว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งดีดเป็นไก่เลยสัตว์
อาร์มดูไม่ดูไม่รู้ อาร์ตดูแน่
アームさんは見るかどうかわからないんですけど、でもアートは必ず。
うん。うんうん。あ
เปิดวาร์ปน้องก่อนเปิดวาร์ปน้องก่อนให้คนไปตามกันหน่อยนี่
เปิดวาร์ปน้องหน่อย ไซกะ
ไซกะ
うん。
นี่ X ใช่ไหม X
นี่ X นี่ X
こちらX の
うん。
โอ้อันนี้ TikTok
ね。あ、
นี่อันนี้
TikTok も
YouTube ครับนี่คนที่อยากไปฟังเพลงนะ
อืม
เขาปล่อยใน YouTube แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มไหมฮะ
Spotify とか、Apple Music と かYouTube Music とか、いろいろ。
Spotify Apple Music ทุกอย่าง ก็คือทุกแพลตฟอร์มเลยฟังได้เลย
ตอนนี้ที่นึกออกก็จะมี Spotify นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมี Apple Music
うん。
อือหือ
YouTube Music
อืม
うんうんうん。
ไปฟังได้ครับผม
อีกอันหนึ่งอันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้
あ、
เฮ้ยอันนี้วับ
อ๋อ
クッキーさん。
พีล่ามา
วับพี่ลาพี่ปุกกี้โอเค
นี
あ
่
เจอนุ้ยบ่อย
นี่ผมถึงว่าผมมาคุ้น
อ๋
私です。
あ、
อ
ผมคุ้นหน้าพี่มากเลย
ขึ้นเวทีก็เจอนุ้ยตลอดแล้วมีพี่ข้างๆใช่ไหม
ใช่วันนี้ขอบคุณ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
น้องไซกามากนะคร
ริโตชิมัาส
บเรกโตโกไซมัส
あ
เดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยเฟรมที่แบบว่าให้น้องลาแฟนๆชาวไทยหน่อยได้ไหมครับ
最後に可愛いポーズしてバイバイしてください。
うん。はーい。
โอ้โห โอ้ไอ้ฟี่มึงมันยิ้มอยู่ มึงมันยิ้มอยู่ มึงมันยิ้มอยู่
โอเค
เอ้ยโอเคขอบคุณมากครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดี